วันนี้หนูอยู่ที่ forrestcamp ค่ะ มาแคมปิ้ง
เหมือนเรามีทอร์นาโดอยู่ที่บ้านเลยครับ tent นี่เยอะมาก
เขาจะมีหมายเลขให้เราเลือกด้วยนะคะ จะเอา tent ที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่นะคะ พร้อมลงแล้วค่ะ โอ้น้ำเย็น สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องต้นหอมค่ะ
น้องกระดำครับ
วันนี้หนูอยู่ที่ forrestcamp ค่ะ มาแคมปิ้ง บรรยากาศเย็นมากเลยค่ะ ลมพัดตลอด
เหมือน
เหมือนเรามีทอร์นาโดอยู่ที่บ้านเลยครับ นี่เป็นอุโมงค์ค่ะไปดูกันนะคะ
มีพัดลมให้ด้วย
ตอนกลางคืนสามารถสั่งหมูกระทะมาได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ที่นี่เป็นธรรมชาติสุดเลยนะครับ
ได้ยินเสียงนกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่น้องแก้ว
อันนี้ก็จะเป็นลานใช่ไหมคะ มีคาเฟ่ด้วยค่ะ ด้านบนนี้ก็จะเป็น tent ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
tent นี่เยอะมาก
เขาจะมีหมายเลขให้เราเลือกด้วยนะคะ จะเอา tent ที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่ นี่ค่ะ พอดีมาเจอพี่เขาพาน้องๆมาแคมปิ้งด้วย
น้องๆแสนรู้ไหมคะ
แต่รู้ นี่ก็จะเป็นวิวดอกไม้ค่ะ
โอ้ยน่ารัก ดอกน้องปุ๊กปิ๊กมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อากาศดีไหมคะ อากาศดีมากใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ ตอนเช้าๆเนี่ยน่าจะมีหมอกนะคะ
เช้ มากค่ะอย่างเช่น
แต่ตอนนี้เราไปเปลี่ยนชุดแล้วก็
แล้วก็เล่นน้ำแล้วก็เล่นน้ำเสร็จแล้วก็อาบน้ำนอนนะคะ
ลงน้ำ กินหมูกระทะก่อนสิคะ
อุ้ย อันนี้ฟินมากเลยนะคะมีหลายอย่างให้ทำใครจะมาเล่นน้ำต้องใส่ชูชีพเอาไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยเอาไว้ก่อนค่ะ พร้อมลงแล้วค่ะ โอ้น้ำเย็น น้ำเสร็จแล้วเราต้องกินหมูกระทะกันก่อนค่ะเพิ่มแรงกันหน่อย
ว้าวหมูกำลังหอมเลย
กลัวร้อนไม่กล้าคิดเลย
ต้องชิมโชว์แล้วถึงช็อตนี้แล้ว
อ๋อร้อนจริงอย่างที่คิดไว้เลย ตอนนี้6:30แล้วค่ะสนุกกับน้ำตื่นตั้งใจจะดูหมอกแต่ไม่มีเลย
หนาวไหมคะ
แต่ว่าอากาศหนาวมากนะคะถึงว่าจะไม่ได้ดูหมอก
อากาศดีมาก
ลมพัดตลอดเลย
เวลาลมพัดมาทีหนึ่งนี่หนาวปากสั่นเลยใช่ไหมคะ ได้ยินเสียงนกด้วย เสียงนกจากบนภูเขานู่นนะ โอ้ยลมพัดเย็นอ่ะ แล้วเวลาเรานอนใน tent ตอนกลางคืนนี่หนาวไหมคะหรือว่าอุ่น เดี๋ยวรอสัก7 โมงไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านกันดีกว่าเนาะ
ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ